สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำประจำเดือนพฤศจิกายน มีผลถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ มาช้าแต่มาแล้วนะจ๊ะ เว้นวรรคไปนานประหนึ่งไม่เคยมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ กราบขออภัยจริงๆที่หายไปนานนะคะ ติดหลายอย่างมากเลยค่ะ มีทั้งงานประจำแล้วก็ เอ่อ ไปงานมีตมาเนาะ เออ สารภาพตรงๆว่าฉันไปแฟนมีตผู้ชายมานะคะ เออ เนาะ มีใครบ้างนะคะ ไม่ไป <laughs> มี มีเยอะอยู่ ก็ อ่า พลังงานนี้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ชอบก็ฟังต่อ ไม่ชอบก็กดข้ามไปนะคะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้เป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของคนที่โสดมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ทุกสถานะสามารถเข้ามาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ชอบไม่ชอบก็บอกกันได้นะคะ หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือหนึ่งการประจำ สองคือกำลังว้าวุ่นอยู่กับการไปแฟนมีตที่ผ่านมานะจ๊ะ เออ มีใครในช่องเราที่แบบว่า เป็นแบบว่า เอ่อ เป็นหลวดซุปเปอร์หรือเปล่า <laughs> เรามาดูกันสิความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎ พิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นยังไง อุ๊ย คนธาตุน้ำ คนธาตุน้ำในเดือนนี้อาจจะมีพลังงานเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ วนเวียน วอแวร์ หรือบางทีอาจจะได้ยินข่าวเขา เออ อาจจะได้ยินข่าวเขา อ่า หรือเขาเนี่ยอาจจะแบบว่ามีทักทายบ้าง เซฮัลโหล บางคนก็อาจจะไม่มีพลังงานนั้นเลยก็ได้นะคะ หรือบางทีถ้าใครที่ไม่เคยมีแฟนเก่าเลย หรือสถานะยังไปไม่ไกลขนาดนั้นเลยค่ะ ไม่อยากนับว่าเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นใครบางคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วอยู่ดีๆวนกลับมาเจอกัน อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เพื่อนเก่า นั่นนี่โน่น หรือถ้าใครเชื่อเรื่องอดีตชาติก็อาจจะเป็นใครในชาติกระโนน ตามคุณมาถึงแล้ว ตามมาทันแล้ว ได้เจอคู่หรือได้เจอใครสักคนนึงที่เป็นลักษณะของการวนกลับมา เออ วนกลับมา วนกลับมาสร้างความสัมพันธ์ดีๆ สร้างความสัมพันธ์ดีๆ ก็คือถ้าเป็นเรื่องของอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มองง่ายๆคือเหมือนเขากลับมาเพื่อ เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วเริ่มสร้างความสัมพันธ์ของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนั้น มันเป็นลักษณะของการคืนดี การกลับมา การอะไรอย่างนั้นนะ เป็นพลังงานเก่าๆ เออ หรือบางทีก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า มันเป็นความรักที่มันจบแล้วมันจบไม่ขาดอะ จบไม่ขาดสักที คือแบบเจ็บๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ อยู่อย่างนั้นอะ คือบอกเลยนะ เป็นการวนกลับมาที่แบบว่า คือเหมือน เหมือนกลับมาเฟิร์สอะค่ะ คือแบบ เหมือน ใช้คำว่าอะไร ใช้คำนี้มันจะแรงไปไหม เหมือน กลับมาเช็คเรตติ้ง หรือเป็นตัวคุณเองที่กลับไปเช็คเรตติ้ง เออ กลับไปเช็คเรตติ้งนะคะ แต่คือถามว่ารักครั้งเนี้ย เริ่มดีแล้วจบดีไหม เริ่ม จบดีปะ จบดีไหมแก นี่มันโลงศพเลยนะ จบดีไหม ก็คือ มันจะเป็นลักษณะของการที่มัน จะเลิกมันก็เลิกไม่สุดสักทีอะ มันเป็นรักๆเลิกๆที่แบบ ถ้า ถ้าถามเราอะนะ มันก็เป็นลักษณะทรงน่ารำคาญหน่อย คือแบบทำไมมันไม่หลุดพ้นสักทีวะ อะไรอย่างเงี้ย คือนึกออกปะ คือมันจะมีบางคนในความสัมพันธ์ที่รู้สึกรำคาญกับการรักๆเลิกๆนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้บางทีเนี่ย มันจะมีหนึ่งคนในความสัมพันธ์แบบเนี้ย รักๆเลิกๆเนี่ย มันน่ารำคาญ เออ พอมัน พอมันเกิดการรักๆเลิกๆ รักก็ปิดรักก็เปิดอย่างเงี้ย มันทำให้ หนึ่งใน เอ้ย ไม่ใช่สิ หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ที่มีการคุยเผื่อแล้วเก็บไว้ในสต็อก เข้าใจใช่ปะ เออ ลองคิดพิจารณาเองแล้วกันว่าพฤศจิกายนเนี้ยจนถึงวันที่สิบธันวาเนี้ย ควรจะดึงใครหรือปล่อยให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์รักครั้งนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่ ถามว่ามันจริงใจไหม คือมันเหมือน มีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ย คิดว่า ถ้าเขาไม่กลับมา ไม่เป็นไร ฉันมีในสต็อกอะไรประมาณนั้นน่ะ คือต่างคนต่างหยั่งเชิงอะแก แกว่ามันเป็นความรักที่ดีปะล่ะ เออ ถ้าต่างคนต่างหยั่งเชิงอะ คือแบบ เอาจริงๆถ้าคบไปก็เหนื่อยอะ อืม มันมี คือบางหลายครั้งแล้วนะ ก่อนที่จะเลิกกันแล้วก็หายกันไปเนี่ย คือเหมือน เหมือนแบบ ขิงก็ราข่าก็แรงอะไรประมาณนั้น เวลารักกันนี่ก็รัก โอ้โห รักปานกลืน จะกลืนกินน่ะ แต่แบบเวลาแบบ ทะเลาะกันทีนี่ก็คือแบบเหมือนไปโกรธไปเกลียดอะไรกันมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันด้วยอะไรหลายๆอย่างอะ คือนึกออกไหมว่า รักกันกี่ครั้งก็ต้องเลิกกันอยู่ดี เออ คำนี้เลย รักกันกี่ครั้งก็ต้องเลิกกันอยู่ดี รักๆเลิกๆอยู่อย่างเงี้ย หรือบางคนถ้าเป็นคู่กรรมกันอย่างที่เราเคยพูดกันในหลายคลิปนะคะ ในหลายรอบเดือนที่แบบว่า เอ่อ ถ้าคนเป็นคู่เวรคู่กรรมกันจริงๆอ่ะ ก็คือแบบโอ้โหตบตีกันแทบตาย ก็ยังอยู่ด้วยกัน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอะไรประมาณนั้นน่ะ คือเนื้อ คือถ้านึกง่ายๆ คือให้ ให้ ให้นึกถึง เอ่อ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนที่ มัน มันเหนื่อยกับการที่จะไปนับหนึ่งใหม่กับใคร บางคนให้เหตุผลแบบนี้นะ เหนื่อยกับการที่ต้องไปนับหนึ่งกับใครอ่ะ ฉันไม่อยากไปนับหนึ่งกับใครแล้วฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากศึกษาใครแล้ว อ๋อ เข้าใจ บางคนก็อยู่กันเพื่อลูก เออ เหตุผลเนี่ยได้ยินหลายคนพูดมากว่า ก็อยู่เพื่อลูก อยู่ให้ครอบครัวมันสมบูรณ์ ถามตัวเด็กหรือยัง ถามเขาหรือยังว่าถ้าเขาต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้ ในเคมีแบบนี้เขามีความสุขจริงหรือเปล่า พ่อไปทางแม่ไปทาง อยู่ด้วยกันก็แบบวีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันไม่มีพลังงานดีๆอ่ะ คิดว่าเขาสัมผัสไม่ได้หรออะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์แบบนี้ยิ่งถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมัน toxic อ่ะ อย่าอยู่เลย เลือกแยกทางกันแล้วเป็นเพื่อนกันมันยัง happy กว่า นึกออกปะ เออ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังน่ารำคาญอย่างเงี้ย เดือนพฤศจิกายนเนี้ยเป็นความสัมพันธ์แบบน่ารำคาญอะ มันจะขาดก็ไม่ขาด เป็นเดือนแห่งการที่ทะเลาะวิวาท เออ ใช้คำนี้ เป็นเดือนแห่งการทะเลาะวิวาท เป็นการวนกลับมาที่แบบมาเช็คเรตติ้ง มาเหมือนรัก มาเหมือนรัก แต่แบบมันจะไปต่อ มันไปต่อไม่ได้ มันมีอุปสรรคอะ เออ มันมีอุปสรรค มันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ซึ่งแบบสุดท้ายก็ต้องเลิก เลิกปุ๊บ อะ อยากลองพยายามอีก พยายามอีกกี่ครั้ง มันก็มีอะไรที่มันทำให้ไปต่อไม่ได้อะค่ะ มันมีความเห็นหรือมีอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างก็แก้แล้ว พยายามแก้แล้ว ปรับแล้ว มันไม่ได้จริงๆ คือมันช่างต่างกันกับ ที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้เนาะ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อะ ถ้าเราพยายามมากๆ เราจะไม่เป็นตัวเอง พอไม่เป็นตัวเองปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาเข้าใจว่านั่นคือตัวเราอะ เราจะเหนื่อยมากเลยนะ เพราะเราต้องเป็นคนนั้นไปตลอดอะ เพื่อให้เขาแบบ อ๋อ นี่ นี่ตัวเธอใช่ไหม นี่แบบ อ๋อ เป็นอย่างนี้ อะไรเงี้ย คือบางทีมันไม่ใช่ตัวคุณ คุณก็เหนื่อยเปล่าๆ มันเลยทำให้แบบ บางทีถ้าระเบิดมันระเบิดอะ แต่ความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำอะ ในกรณีไพ่ไว้ ไพ่เซตเนี้ย คือมันไม่ใช่รอวันระเบิดนะ คือเหมือนมันระเบิดอยู่เรื่อยๆ แบบ มันแบบ จะเรียกว่าอะไร คือมันมีอะไรพูดเลย มีอะไรพูดเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ พอมันมีอะไรพูดเลย มันเลยทำให้ มันเลยทำให้ทุกอย่างอะ มันอาจจะต้องจบ ถ้าทุกอย่างไม่จบ ก็คือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ อะ เธอไม่ปล่อยฉันก็ไม่ไป ฉันไม่ปล่อยเธอไม่ไป อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอยากไปก็ไปเองสิ ก็เดินออกไปสิถ้าอยากไป อะไรอย่างเงี้ย นึกออกเปล่า คือแบบ เฮ้ย ทำไมไม่คุยกันวะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นความสัมพันธ์น่ารำคาญ เราพูดเลย เดือนนี้คนธาตุน้ำจะเจอความสัมพันธ์แบบน่ารำคาญ น่ารำคาญที่แบบว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้ จะจบก็ไม่จบสักทีวะ อะไรอย่างเงี้ย พอจบไปปุ๊บ อ่ะ เอาละ อีกแป๊บนึงกลับมาเจอกันอีกแล้ว เออ แบบ อยู่ดีๆก็คน คนที่จะมาเจอกันในลักษณะแบบนี้ คือหนึ่ง คนนึงต้องเป็นคนขี้ตื้อ อีกคนนึงต้องเป็นคนใจอ่อนมากๆนะคะ เพราะว่าคือถ้าคนสองประเภทนี้มาเจอกันปุ๊บ นี่คือแบบคนนึงเป็นคนขี้ตื้อ คนนึงเป็นคนใจอ่อน นี่คือเรียบร้อย เจอกันอีกรักกันใหม่ อ้าว ทะเลาะกันอีกก็เลิกกันอีก อยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ย วนลูปอยู่อย่างเงี้ย เหนื่อยปะ ถ้าไม่เหนื่อยก็โอเคต่อไปนะคะ อยู่ต่อไป เป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วรู้สึกว่า เออ มันก็สนุกดีนะชีวิตแบบนี้ มันมีนะคะ คนที่รู้สึกแบบชีวิตมีรสชาติจากอะไรแบบนี้ เรามาดูไพ่ Romance Angel กันสิว่าอยากบอกอะไรกับคนธาตุน้ำนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนาะ เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก อืม ไพ่ก็ยังบอกให้แกเชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก คือสิ่ง ถ้าเรายึดมั่นหรือเราเขาเรียกว่าอะไรนะ ศรัทธาในเรื่องของความรัก เชื่อมั่นและศรัทธาในเรื่องของความรัก คำว่าศรัทธากับคนที่รู้จักความรักไม่เหมือนกันนะ คนที่ศรัทธาความรักก็คือรู้ว่าความรักมันคืออะไร ทำไมถึงศรัทธา กับคนที่มีความรัก คนที่มีใจรัก ก็คือแค่แบบรู้ว่า เอ้ย คนนี้เขารักเรา เขาดีกับเรา เราก็แบบ เออ รักเขา รักเขาได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณลองปรับมุมมอง จากไพ่ Romance Angel เนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกคนธาตุน้ำก็คือ ลองปรับมุมมอง ในเรื่องของความรักดู ลองเชื่อมั่นแล้วก็มีความศรัทธามากกว่านี้ ไม่ใช่แบบว่า ก็การที่มีคุยในสต็อกอะ นั่นก็คือไม่ศรัทธาแล้ว น่าจะไปทางสะสมมากกว่า <laughs> ไม่ใช่ทางศรัทธานะคะ เออ เนาะ เพราะว่าเราก็คงไม่อยากเป็นเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ หรือตัวเลือกของใคร ขนาดตัวเราเรายังไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครแล้ว แล้วใครเขาจะอยากเป็นตัวเลือกของเรา นึกออกปะ การที่มีใครพูดว่าฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้แหละ หันมาเมื่อไหร่ก็เจออะไรอย่างเงี้ย นั่นคือกลยุทธ์หนึ่งในการที่จะบอกคุณว่าหันมาสิกลับมาสิเห็นไหมฉันดีนะ ฉันรอเธออยู่เสมออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ลักษณะเนี้ยมันจะทำให้พอนานๆไปมันจะทำให้อีกคนนึงกลายเป็นคน toxic ไปเลย คือแบบว่า คือทำอะไรอ่ะ ก็คือเธอต้องรับทุกอย่าง เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้แล้วนึกออกปะ เพราะในภาพจำที่เธอจำฉันอยู่อ่ะ คือฉันคือคนที่แบบคอยอยู่ข้างๆเธอตลอดอะไรอย่างเงี้ย เออ คนแบบเนี้ยเอาจริงๆป้าน่าเสียดายนะ น่าเสียดายจริงๆ น่าเสียดาย <laughs> เพราะว่า คือเขาไม่ผิดนะที่เขาทุ่มเทกับความรัก แต่ บางทีการมองเห็นค่าตัวเองอะมันน่าจะโอเคกว่าการที่แบบทุ่มทุกอย่างให้กับความรักเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ นี่คือดวงความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดของคนธาตุน้ำนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นความรักที่น่ารำคาญอ่ะ เออ ใช้คำนี้เป็นความรักที่น่ารำคาญ คือรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ย คนเก่าก็วนมาไม่หยุดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสุดแล้วแต่คนธาตุน้ำจะเลือกเดินต่อหรือว่าพอแค่นี้หรืออยากรอเปิดใจนู่นเลยดีกว่าเดือนธันวาดีกว่าความรักฉันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะข้ามไปโสดๆสวยๆไป เนาะ โอเคค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะคะอ้อแล้วก็อีกอย่างนึงจะฝากไว้นะคะ อ่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราจะมีการสุ่มคัดเลือกเออสุ่มเลือกแล้วกันเนาะสุ่มเลือก อ่าดูดวงส่วนตัวนะคะ จะเป็นกิจกรรมหรือเป็นการเลือกยังไงสุ่มยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าอ่าพอดูของ มีคลิปของเดือนธันวาออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีว่า เราจะสุ่มยังไงนะคะแล้วใครจะเป็นผู้ที่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีประมาณนี้นะคะขอให้ความรักคนธาตุน้ำมีทางสว่างพบทางสว่างเจอรักดีๆอย่าเป็นรัก toxic นะคะแล้วก็ อย่ารักๆเลิกๆนะคะแล้วก็ขอให้ เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ